สวัสดีค่ะ กศน.อำเภอบ้านลาดขอนำเสนอการเพาะเห็ดภูฐาน เห็ดภูฐานสุดยอดอาหารต้านเซลล์มะเร็ง มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศภูฐาน เห็ดภูฐานเป็นพืชเพื่อสุขภาพ ไม่มีสารพิษใดๆ รับประทานแล้วดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพ เป็นอาหารที่ชื่นชอบของคนที่รักสุขภาพ และเป็นพืชที่สามารถนำมาประกอบเป็นอาหารได้ทุกประเภท ตั้งแต่ต้ม ทอด ผัด ยำ เป็นต้น สนใจอยากเรียนรู้กันแล้วสินะ ว่าเราจะเพาะเห็ดกันได้อย่างไร เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ การเพาะเห็ดภูฐานจำนวน1กอง หรือ 250 ก้อน มีวัสดุในการเพาะเห็ดดังนี้นะคะ 1. ขี้เลื่อยยางพาราจำนวน 10 คันรถเข็น หรือ 10 เข่ง ใช้เข่งขนาดกลางค่ะ จะได้ก้อนเห็ดประมาณ 250 ก้อนค่ะ 2. ลำแป้งละเอียดจำนวน 8 กิโลกรัมค่ะ 3. ปูนขาวจำนวน 1.5 กิโลกรัมค่ะ 4. ดีเกลือจำนวน 250 กรัมค่ะ 5. ปุ๋ยยูเรียจำนวน 250 กรัมค่ะ 6. ถุงพลาสติกชนิดร้อน ขนาดความกว้าง 6 นิ้วครึ่ง ความยาว 12 นิ้วครึ่ง ที่พับก้นถุงสำเร็จแล้วจำนวน 300 ใบ หรือ 3 กิโลกรัมค่ะ 7. คอขวดจำนวน 250 คอ 8. จุกขวดจำนวน 250 จุก 9. ใยผ้าจำนวน 2 กิโล 10. ยางวงเล็กจำนวน 2 ขีด 11. หัวเชื้อเห็ดภูฐานจำนวน 10 ขวด ส่วนอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีดังนี้นะคะ เข่ง คาด จอบ พั่ว ชุดเตานึ่งซึ่งประกอบไปด้วย ถังน้ำมันขนาด 200 ลิตร พร้อมฝาถัง ตะแกรงรองถังที่จะนึ่งเห็ด ขาตั้งรองถังและหัวแก๊ส เชื้อเพลิง ใช้แก๊สค่ะ และนี่ก็คือชุดเตานึ่งที่ประกอบสำเร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ขั้นตอนและวิธีการทำก้อนเชื้อเห็ดภูฐานกันนะคะนำขี้เลื่อยมากองไว้จำนวน 10 เข่ง และนำลำแป้งละเอียด ดีเกลือ ปุ๋ยยูเรีย ปูนขาว มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกเคล้า ส่วนผสมให้เข้ากันแล้ว ให้ตักส่วนผสมไปโรยบนกองขี้เลื่อย คลุกเคล้ากับขี้เลื่อยให้เข้ากัน กลับไปกลับมาสัก 2-3 เที่ยว จากนั้น รดน้ำบนกองขี้เลื่อย ให้ทั่ว คลุกเคล้าให้ขี้เลื่อยหมาดๆสังเกตว่า ผสมขี้เลื่อยจะใช้ได้หรือยัง ให้ใช้มือกำขี้เลื่อย แล้วบีบให้แน่น แล้วแบมือออก ถ้าขี้เลื่อยเป็นก้อน ในรูปที่กำมือไม่แตกออกจากกันถือว่าใช้ได้ แต่ถ้ากำแล้วบีบน้ำหยดออกมา แสดงว่าเปียกเกินไป ใช้ไม่ได้ แก้ไขโดยใส่ขี้เลื่อยเพิ่มและส่วนผสมอื่นๆเพิ่มตามอัตราส่วน เมื่อผสมได้ที่แล้วเราก็มาอัดก้อนกันนะคะ ขั้นตอนการอัดก้อนโดยนำถุงพลาสติกที่พับก้นแล้ว มาใส่ขี้เลื่อยให้เต็มจากนั้น จับปากถุงยกขึ้น กระแทกกับพื้นลงไปสัก 2-3 ครั้ง พอมีที่ว่างสำหรับกำปากถุง ใช้มือกำที่ปากถุง แล้วยกขึ้นและกระแทกถุงลงไป โดยใช้ส้นมือกดตอนกระแทก การกระแทกครั้งต่อไป ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย ทั้ง4นิ้ว รวบถุง ดึงมากำให้ตึง แล้วยกกระแทก ลงที่พื้นเหมือนเดิม ทำแบบนี้โดยหมุนถุงไปเรื่อยๆ ให้รอบๆเพื่อให้ส้นมือ กดกระแทกขี้เลื่อยให้ทั่ว ก้อนขี้เลื่อยจะใช้ได้ก็คือถุงนั้นต้องแน่น ถ้าใช้มือบีบลงไปที่ก้อนแล้วก้อนไม่ยุบถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าบีบแล้วยุบใช้ไม่ได้ ต้องกระแทกอัดอีกให้แน่นจึงจะใช้ได้ จากนั้น นำคอขวดมาใส่ โดยเอาฐานคอขวดที่กว้างอยู่ด้านล่าง รวบปากถุงพลาสติกแล้วใส่คอขวดเข้าไป ดึงถุงพลาสติกให้ตึงๆสังเกตถุงเมื่อดึงตึง จะแนบที่ก้อนเห็ด แล้วพับถุงลง และนำยางมารัดที่คอขวดให้แน่น และคว่ำก้อนเห็ดลง เอามือตบที่ก้นก้อนเห็ดไปหนึ่งครั้ง เพื่อให้ขี้เลื่อยที่อยู่ที่คอขวดออกมา จากนั้นนำใยผ้ามาใส่ที่คอขวด และเอาจุกมาปิดที่คอขวด เป็นอันเสร็จสิ้นการอัดก้อนนะคะ ต่อไปมาถึงขั้นตอนวิธีการนึ่งก้อนขี้เลื่อย การนึ่งก้อนขี้เลื่อยเพื่อฆ่าเชื้อโรคนั้น ก็เอาก้อนขี้เลื่อยที่อัดแล้วมาใส่ในถังนึ่ง โดยเรียงแบบตั้งก้อนขึ้น เรียงให้เต็มถัง แล้วปิดฝาถังให้แน่น จุดเตาแก๊สใช้เวลานึ่ง2 ชั่วโมง นับจากไอน้ำพุ่งออกจากฝาถังที่เจาะรูไว้ ไอน้ำพุ่งออกมานั้น อุณหภูมิจะได้ 100 องศาเซลเซียส เมื่อครบตามเวลาที่กำหนดแล้ว ก็ปิดแก๊ส รอสักประมาณ 5 นาทีจึงเปิดฝาถังออก และทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง เพื่อระบายความร้อน จึงค่อยเอาก้อนขี้เลื่อยออกจากถังนะคะ ต่อมาวิธีการหยอดเชื้อเห็ด เราเอาเชื้อเห็ดที่สำเร็จแล้ว ตรวจดู เลือกขวดที่ไม่มีเชื้อราเขียวราดำ เลือกขวดที่มีใยสีขาวเดินเต็มขวดแล้ว นำขวดหัวเชื้อมาเคาะ ให้เชื้อข้างในขวดแตกออกจากกัน จะเห็นเม็ดข้าวฟ่างเป็นเม็ดสีน้ำตาล แล้วจึงนำก้อนเห็ดที่ผ่านการนึ่ง และก้อนนั้นต้องเย็นแล้ว มาเปิดจุกออก และดึงใยผ้าออก ถือเอาไว้ แล้วนำหัวเชื้อที่เคาะเป็นเม็ดข้าวฟ่างนั้น มาเทใส่ในคอขวด เทลงไปประมาณครึ่งคอขวด แล้วเอามือจับที่คอขวดยกขึ้น เขย่าหมุนๆ ให้เชื้อกระจายไปรอบๆข้างก้อน แล้วเอาใยผ้าและจุกปิดไว้เหมือนเดิม ให้สังเกต ถ้าใยผ้าเปียกให้เปลี่ยนใยผ้า โดยเอาใยผ้าที่ผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อโรคแล้ว มาอุดแทนใยผ้าที่เปียก เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการหยอดเชื้อเห็ด ต่อไปขั้นตอนการบ่มก้อนเชื้อเห็ด นำก้อนเชื้อเห็ดที่หยอดเชื้อเรียบร้อยแล้ว วางไว้ในที่ร่ม อย่าให้โดนแดด โดนฝน ระวัง หนู มด มอด ปวก มารบกวน กัดกินหัวเชื้อ ใช้เวลาบ่มประมาณ1 เดือน เชื้อจะเดินเป็นใยสีขาวๆ เดินเต็มก้อนขี้เลื่อย จากนั้นก็นำไปเปิดดอก ต่อไปขั้นตอนวิธีการเปิดดอก นำก้อนเห็ดที่เชื้อเดินเต็มแล้ว ไปวางเรียงกันเป็นชั้นๆ แล้วดึงใยผ้าออก ใส่ในโรงเรือน โรงเรือนต้องกันแดด กันฝน กันลมได้ และต้องเป็นหลังคาที่ไม่ร้อน เช่น หลังคาที่ทำจากหญ้าคาเป็นต้น หลังจากนั้นก็รดน้ำเห็ด ให้รดน้ำเวลาเช้าและเย็น ถ้าอากาศร้อนมากก็เพิ่มเวลากลางวันอีก1รอบ โดยเปิดน้ำใช้สายยางฉีดเป็นฝอยๆ รดบนก้อนเห็ด และบริเวณรอบๆ เพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้แก่ก้อนเห็ด ระวัง อย่าให้น้ำเข้าไปในก้อนเห็ด รดน้ำไปประมาณ1สัปดาห์ เห็ดก็จะออกดอกมาค่ะ ต่อไปถึงขั้นการเก็บดอกเห็ด เลือกเก็บดอกที่โผล่พ้นจากคอขวดออกมาประมาณ2นิ้วขึ้นไป ใช้มือจับคอขวด แล้วอีกมือดึงดอกออก ถ้ารากเห็ดไม่ขาดออกมาด้วย ให้ใช้หางช้อน แคะรากที่ติดอยู่ในก้อนออก เมื่อเก็บดอกเสร็จ ก็ให้รดน้ำตามปกติ ดอกที่เก็บมา ก็นำมาตัดรากออกแล้วใส่ถุงขาย จบขั้นตอนและกระบวนการเพาะเห็ดภูฐานแล้วนะคะ การเพาะเห็ดภูฐานเป็นอาชีพหนึ่งที่มีความเป็นอิสระ เป็นนายของตัวเอง ได้กินเห็ดที่ดีมีคุณภาพ สามารถต้านเซลล์มะเร็งได้ดีด้วย เหลือกินก็จำหน่ายเป็นรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้นะคะ สวัสดีค่ะ